สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาเบิงสวนดอกไม้ที่เปรี้ยวเคยทำอยู่นี่ 4 ปีค่ะ มาเบิงพันธุ์ดอกไม้เด้อค่ะ โอ้ กำลังปลูกเลยเนาะ น่ะ เต็มเลยเขาเพาะไว้ โอ้ย สุดยอดอีหลี มีหลากหลายอย่างมากเลย อันนี้คือดอก Lobelia นะคะ เห็นบ่คะ ดอกเขา เขาจะมีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีฟ้า แล้วก็จะมีแบบห้อย แล้วก็แบบเป็นพุ่มค่ะ ดอกเขา อันนี้จะใช้ระยะเวลาในการเติบโตประมาณ 4 เดือนค่ะ ที่จะเป็นพุ่มสวยงามนะคะ นี่โต๊ะหนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 แถว มี 10 แถวเดียวค่ะ มีโรงเพาะชำนะคะ ปลูก มีทั้งหมด 10 แถวนะคะ แต่ละโต๊ะก็จะมีอยู่ประมาณ 550 ต้นค่ะ นี่คือ Lobelia นะคะ พอมาถึงตรงกลางนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นพันธุ์ใหม่เสียค่ะ เขาก็จะแยกไว้เป็นช่องว่างนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เปรี้ยวจะพูดเกี่ยวกับดอกไม้เมืองหนาวในประเทศสวีเดนเนาะค่ะ ที่เปรี้ยวมีความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ผู้ใดที่กำลังสนใจ ในอาชีพทำสวนดอกไม้ หรือว่าสนใจที่จะ ปลูกดอกไม้เป็นของตัวเอง หรือว่าอยากรู้ว่า ดอกไม้ในสวีเดนเป็นจั่งใดแน่ก็มาสามารถ เข้ามารับชมแล้วก็ติชมหรือว่าเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เปรี้ยวจะได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หลังจากที่เปรี้ยวไปสวนดอกไม้มาเนาะค่ะ เปรี้ยวก็ไปถ่ายดอกไม้มาว่า จากที่เขาจะเริ่มปลูกแล้วก็ช่วงใดที่เขาจะเริ่มขาย เปรี้ยวจะออกมาเฮ็ดให้ชมนะคะ วันนี้เปรี้ยวจะพูดถึงดอก Lobelia ค่ะพี่น้องค่ะ ดอก Lobelia นี่นะคะ จะเป็นต้นเล็กๆประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะเอามาปลูกใส่ในกระถางนะคะ ถ้าเขาขายเป็นกระถางน้อยๆขนาดนี้นะคะ เขาก็จะ ปลูก3ต้นนะคะ แล้วก็ เขาจะใช้ระยะเวลาในการ เจริญเติบโตอยู่ประมาณ4เดือนนะคะ ในช่วงนี้ไปจนถึงหน้าร้อนนะคะ Lobelia นะคะ การปลูกของเขา จะใช้เวลานะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาปลูกตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการเจริญเติบโตอยู่4เดือนค่ะ แต่ถ้าเขาปลูกในช่วงหน้าร้อนนะคะ ระยะเวลาก็จะสั้นขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากว่า อากาศแล้วก็แดดนะคะ ในอุณหภูมิของโรงเรือนนะคะ ตอนนี้ 18 องศาค่ะ เปรี้ยวให้ข้อมูลผิดนะคะ ในวิดีโอก่อน นั่นแหละค่ะ แล้วนะคะ หลังจากที่เขาปลูกดอก Lobelia นะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาก็จะ ขายในเดือนหน้าร้อนนะคะ เดือนมิถุนากรกฎาสิงหานะคะ ที่เขาจะปลูก เอาน้ำออกมาขายค่ะ อยู่นี่เขาจะขายดอกไม้จะมีอยู่ช่วง ฤดูใบไม้ผลิกับเดือนมีนาเมษาแม่นบ่คะ แล้วก็หลังจากนั้นไป พฤษภามิถุนากรกฎาก็จะมีดอกไม้หน้าร้อนนะคะ เช่นพิทูเนีย Lobelia แล้วก็จะมี พวก เพลกู แล้วก็ มีอีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเปียวจะมาแนะนำอีกหลายๆวิดีโอนะคะ วิดีโอนี้เปียวขอพูดถึง Lobelia ค่ะ Lobelia มี เงินนั่นเองนะคะ จะมีสีฟ้าสีน้ำเงินเข้มๆ แล้วก็จะมีอ่อนๆผสมกับสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพู แล้วก็จะมีสีขาวด้วยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ คนอยู่นี่จะนิยมสีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ธงชาติเขาคือสีเหลืองกับสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ เขาก็จะนิยมดอกไม้ชนิดนี้ ดอก Lobelia ดีตรงใดแม่นบ่คะ เป็นดอกไม้ที่ดูแลง่ายนะคะ เขาจะมีอยู่2แบบค่ะ เขาจะมีแบบเป็นพุ่มนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบ แบบพุ่มนี่เขาจะเรียกว่า kant Lobelia นะคะเป็นดอกไม้ที่เป็นพุ่มก็จะให้พุ่มสลวยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแห้ง Lobelia แห้งนี่ก็คือหอยนะคะหอยระโยงระยางสวยงามนั่นเองนะคะ เขาก็จะปลูกในกระถางเล็กๆนะคะบางคนเขาก็จะปลูกในกระถางใหญ่ๆแบบแขวนไว้ห้อยไว้นะคะ เขาก็จะปลูกประมาณ3ต้นนะคะในแต่ละกระถางนะคะ นั่นแหละค่ะถ้าผู้ใดอยากปลูกไว้ใน ระเบียงบ้านบางคนก็จะซื้อไปแบบเล็กๆนะคะไปปลูกดอกไม้ชนิดนี้นะคะดูแลง่ายมากนะคะ ชอบที่สุดคือ กึ่งแดดกึ่งร่มนะคะแบบ มีแดดนิดๆมีอันนี้หน่อยๆนะคะเขาก็จะสวยงามนะคะแต่ถ้าอยู่กลางแดดนะคะเขาต้องรดน้ำเยอะๆเพราะว่ามัน จะดูดกินน้ำหลายนะคะ การดูแลใส่ปุ๋ยก็คือคล้ายๆกับดอกแพนซี่นะคะก็บ่ได้อิหยังมากมายถ้าเราซื้อดินที่ดีแล้วผสมดิน จาก เริ่มต้นนะคะเราก็บ่ได้ต้องดูแลหรือใส่ปุ๋ยที่หลังเพียงแค่เรารดน้ำให้สม่ำเสมอนะคะเขาชอบที่สุดคืออยู่ในร่มแน่ครึ่งแดดแน่สินะคะเป็นดอกไม้ที่ดูแลง่ายแล้วก็เป็นดอกไม้ที่สวยแล้วก็ทนเหมือนกันนะคะเราสามารถปลูกร่วมกับดอกไม้อื่นได้นะคะที่ ชอบน้ำเหมือนกันแล้วก็ การดูแล ง่ายคล้ายๆกันจังซี่นะคะ ดอก Lobelia เป็นดอกไม้หน้าร้อนที่คนให้ความสนใจอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วมาพบกันวิดีโอหน้าค่ะว่าเปียวจะมาพูดเกี่ยวกับดอกไม้อิหยังขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็ ช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปียวด้วยนะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย ดูแลสุขภาพนะคะ
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started.